สวัสดีครับทุกคนไปพาเขาโคกกับปลากับพรานนพอีกแล้วหมานแล้วครับผึ้งมิ้ม รังเล็กแหกหมาน นี่รังที่สองกับผึ้งมิ้มอีกบูรังใหญ่รังนี่ รังนี้รังไม่ค่อยใหญ่หรอก รังเล็ก มาพรานนพจะพาเขาไปดูไกลๆก่อนครับ อู้ ใหญ่ใหญ่ ว้า หัวน้ำสีบุมบุม อ๋อ มา ตั้งกล้องดูกันเลยครับ ง่ายๆครับอยู่นี่ ต้นยูคาเอ็น เราก็หยุดลงมาแล้วก็ลมควน โอเคเลยอ๋อดูกันเลยครับ ง่ายๆครับให้อยู่สไตล์นี่ โอ้ตัวอ่อนเต็มดีครับ หัวน้ำก็ปิดตาเลยครับเห็นไหมครับ เออ คัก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  ผึ้งมิ้มผึ้งหลวงตรงนี้น้ำดีครับ เออ คักเออหัวน้ำเลย โอ้ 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 ถอดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าน้ำเนี่ยบู เต็มเปี้ยปิดตาเลยครับ เออ ไปครับสะสมไปรังที่สองแล้วครับวันนี้ นู่นครับเจออีกแล้วครับผึ้งมิ้มครับ กลางต้นยูคานะครับ โอ้โอ้รังกำลังงามหัวน้ำ ป่องๆเลย โอ้ โอ้ มีหนามมีรังอยู่แล้วครับ มาดูวิธีการเอา อยู่กับต้นยูคาแบบนี้เด้อพรานนพที่เอาแบบไหนได้ พรานนพไม่ฟันของเขานะครับพรานนพจะโหนเอารอลุ้นกัน ว่าจะสมบูรณ์แบบขนาดไหน ไป ลุ้นกันเลยว่าจะเอาลงได้ไหม พรานนพก็จะขึ้นไปแล้วก็ที่นั่งถ้าไม่เนื่องเราก็ขึ้นไปเลยละครับ สูงขนาดนี้ รอลุ้นกันว่ามันจะเนื่องลงไหม นี่ละพานนพที่ สไตล์นี่แหละครับ แต่อาจจะไม่เห็นหรอกว่ากล้อง ต้นเอ็นมาด้านนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ดูครับ นะครับเอาได้เหลือพันออกไปนิดนึง เดี๋ยวจริงยันอยู่คาเขาให้ขึ้นขึ้นครับ ให้อยู่สภาพเดิม พันออกไปเอาสไตล์นี่แหละครับไม่ฟันของเขา สวยๆครับลังจิหะปังแต่ว่าน้ำเนี่ยโบ บอกใหญ่เลยครับ ไป โอ้ ไปครับเลาะไปอีก นี่แล้วครับผึ้งมิ้มเหมือนเดิมครับปลายยูคา โอ้ครับ เห็นไหมครับดำขมึมขมึม หย่อนแสงแค่หน่อยแล้วว่าทางนี้ นู่นแหละครับไปตั้งกล้องดูกันเลยครับ ดูวิธีการเอาจากต้นยูคาอีกครั้ง ต้นแบบนี้ก็โคนไม่ยากนะครับต้นไหนหน่อย ไม่ทำให้ใจของเขาครับ สวยเลยครับตัวอ่อน น้ำนี่พี่ตาเลยครับ เจออีกแล้วครับผึ้งมิ้มเหมือนเดิมครับ โอ้ ต้นยูคาหน่อยครับเอ็นลงเอาไงครับมาดูกันอีกเลย ตั้งของในทีแล้วก็เลยครับ ครับวิธีเอา ที่ต้นยูคาครับเอาไม่อยาก เดี๋ยวยูคาเข้าใหม่เสียหายด้วยครับ วนเอาแบบนี้ เราก็เอาแต่ลังมีแล้วใช่ไหมสี่สิบไปขึ้นเลยครับ สวยๆอีกหนึ่งลังครับ หวาน โอ้วันนี้ก็มีแต่ตัวอ่อนๆดียังครับเลยครับ นี่เห็นครับ สวยๆเลย เอาครับ ลุยต่อมาเจออีกแล้วครับผึ้งมิ้มโอ้ลังบักใหญ่เลยครับ ปลายูคา ฮอด มาครับตั้งของดูกันอีกเลยโอ้มันมันมันนี่ออกมาได้เลยครับโอ้ยตัวอ่อนน้ำเต็มเปี้ยเลย พานนกไปที่ลองแบบนี้ครับ เอาไว้ใหม่ครับ สอนกันไว้สอนกันไว้ ผึ่ง ผึ่งมิมลงแล้วก็ใบไม้ปกผึ่งมิมลงใบไม้ปกไว้เป็นเป็นชั้นเป็นชั้นครับ ที่ได้ไม่บดมา เอาอีกลังหนึ่งใหญ่ๆ โอ้ให้ ให้ลังนี่ให้ ให้ขนาดนี้ครับ ลังใหญ่ โอ้ ให้ครับ โดนไปไล่เมย์แล้วครับ โอ้ ให้ให้ให้ รังใหญ่ให้ โอ้ ฮึ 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 ทุกคนเราก็ยังให้อยู่ครับ โอ้รังใหญ่ๆนี่ให้ไหม โดนหลายเมียเลย โอ้แต่คุ้มอยู่นะครับ ดูน้ำดูรัง อ๋อ คัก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  อ่ะมันมัน จะไปอีกหนึ่งรังครับเจออีกแล้วครับ อยู่ต้นยูคา นี่แหละครับมันว่า <laughs> อยู่สูงเลยครับ ถ้าดูจากเงาแต่ว่าเราขึ้นไปอยู่งั้นโอ้เคียงเอวครับมา ไปดูกันเลยมันหมานวันนี้ผึ่งมีรังใหญ่เลยอยู่นู่นปากคลอง แต่เราก็ต้องกระโดดลงคลองไปก่อนครับแล้วยังค่อยไปขึ้นด้านนู้นครับ มาขวดมาได้เลยครับ ดูพร้อมกันเลยจุด เชือกพึ่งแล้ว ไม่นาน ปิดตาเต็มเปี้ยเลยครับ โอ้ ตัวอ่อนก็เต็มพอดีครับ เห็นไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวไปกวด สวยๆเลยครับเฮ้ยหัวหน้ำไหม หัวใจใหญ่กว่าตับ กวดแม่เอาไว้ดูตัวอ่อน โอ้ตัวอ่อนก็สวยครับรังนี่ หัวหน้ำก็ใหญ่ดี โอ้ คัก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  ดูอีกด้าน ด้านนี้ครับ ใช้ได้คือกันครับมา มาครับ ตัดกันเลยครับโอ้ยสวยๆอีกหนึ่งรังโอ้ โหน้ำปิดตาเลยโอ้โศกน้ำ ลึกประมาณ เกือบสิบเมตรเลยครับนี่มอลึกครับ ต้นยูคาย้อนไปนี่หายเลยแล้วครับนี่ ว้า <laughs> บรรยากาศในการออกหาผึ้งของพรานนพก็อุปสรรคก็เยอะแยะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้เจออีกแล้วครับ ผึ้งมิมครับโอ้ รังใหญ่ๆน้ำป่องๆ โอ้ มาดูกันเลยครับมันๆวันนี้อ่าจุดครบแล้ว โอ้ หลังอ่อนจั่วขาวจั่วเต็มพอดีครับไม่อ่ะ จังสี่แม่เนาะ พูดอ่ะ โอ้ สวยสวยสวยอะไรจะแบบนี้เนี่ยโอ้ย สุดยอดเลยครับ ผึ้งมิม อ่าน้ำ น้ำดี รังเต็มพอดีเลยครับอ่อนยังไม่ทันถอดครับนี่สไตล์นี่ครับกำลังพอกินมิม ถ้าได้แต่แบบนี้นี่โอ้ยลูกค้านี่ถูกใจหลาย เอา ตัดเลยครับมาถึงบ้านแล้วครับมาดูผลงาน
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที อ่ะร้อน โอ้ยกำลังน่ากินเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยอืม น่ากินมาก ตอนกำลังเริ่มแก่ <laughs> อ่าบ้างเบาๆ ประคับประคอง
ยังไงนี่ แห้งแต่แดดร้อนแห้งแต่เปื่อย
เอ้า อันนี้ อันนี้คือรูใหญ่กว่า หมายถึงอะไรเอ่ย
มันนี่มีกิ่งไม้สอดเข้ามาข้างใน
ไม่หมายถึงรวงมันเนาะใหญ่กว่ากันเนาะ
โอ้
มันคืออะไร
ตัวนี้คล้ายๆ มิมตัวผู้มันจะเป็นแม่แม่มันที่ตัวใหญ่กว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพานบถ้า
อ๋อ
ถ้าเห็นติดออกมาเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึงมีรูสองขนาด
มื้อนี้พานพานพโดน โดนอยู่ตะโดนหลายหม้องบ่แม่นติมื้อนี้
<laughs> โดน
มื้อนี้มิ้มดุจ้ะพี่น้องเมื่อวานบ่โดนเนาะได้มาเต็มตะกร้าบ่โดนเนาะ
วันไม่โดนสักแม่วันนี้โดนหลายแม่อยู่ครับ
มื้อนี้สงสัยลืมเป่าคาถา นั่นอู้สวยมื้อนี้มีแต่สวยๆก็เป็นหยังค่อยโดนติมื้อนี้น่าจะเป็นมิ้มเขากำลังแบบ รังกำลังงามเนาะกำลัง มิ้มเขากำลังถ้าเป็นคนก็คือคนหนุ่มเนาะกำลังแรงกำลังดุเนาะมิ้มแต่ละรังสังเกตเบิ่งมันบ่แม่นรังเก่า มันบ่แม่นรังอ่อนเว้าผิดเป็นรังอ่อนตัวมันก็อ่อนเนาะก็บ่ดุปานใดอันนี้ความคิดส่วนตัวเด้แม่นบ่คะ น่าจะใช่อู้แบบนี้กำลังอร่อยเลยเดะนี่ แต่ว่าพานพก็อาจสิบ่ได้ถ่ายทุกรังที่ตัดเด้อพี่น้องเพราะว่าเทิงเทิงถ่ายเทิง
ถึงมันมันเหนื่อย
ไสสิมาเบิ่งมุมกล้องมุมหยังอีกบัดนี้มันเมื่อยแต่ละรัง
อากาศมันร้อนก็ได้ในช่วงเช้าๆครับถ่าย
เออ ที่
สายมากก็ต้องเร่งเพราะว่าหิวน้ำ
ที่จริง ไปก็ไปคนเดียวจ้ะลุยเดี่ยว
เราก็ต้องเฝ้าไปเฝ้ากลับมาหารถ ตัวน้ำวะไว้รถนะครับ
ลุยเดี่ยว ทุกวันไปตอนเช้า
จะไปคนเดียวไปเนี่ยครับ
ว้าว น่ากินมาก พี่น้องมิ้ม มิ้มแบบนี้ มิ้มหรือน้ำผึ้งสามารถเอามาแปรรูปเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างหลายเมนูเดะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิมาเฮ็ดให้ให้พี่น้องเบิ่ง เอ่อบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้แต่แค่เครื่องดื่มเด้อเฮ็ดเค้กก็ยังได้พี่น้องเค้กน้ำผึ้งเค้กรัสเซียเนี่ยอร่อยจะตาย ในคาเฟขายอย่างแพงเดะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิพาพี่น้องสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าเฮ็ดเค้ก เฮ็ดเค้กบ่จำเป็นต้องใช้เตาอบเนาะ เค้กสูตรนึ่งแบบนุ่มๆฟูๆก็มีจ้ะพี่น้อง โอ้ งามๆๆว้าว สวยมากตัวอ่อนน่ะนมผึ้งคือสุดๆเลยพี่น้องนี่ๆๆแช่เย็นก่อนเด้อนี่น้ำนมผึ้งกินแล้วผิวพรรณดีเด้ ว้าว อันนี้เชิงแก่หน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าหัวน้ำสุดๆเลยหัวน้ำปิดตายังบ่เจาะเลย
โอเคตะวันน้ำดี
หัวน้ำยังบ่ทันมีเจาะเลย หัวน้ำปิดตาหมายถึงประมาณนี้จ้ะนี่ คือปิดตายังบ่ทันมีเจาะกินตัวอ่อน ตัวอ่อนยังบ่ทันเจาะกิน
ตัวอ่อนยังยังไม่ทันขึ้นบูด
คือเราได้เต็มๆจ้ะพี่น้อง ว้าว อันใดที่ใส่เบิ่ง อันใดที่มัน อู้นี่ก็ตัวอ่อนก็ดีน้ำก็ดีหนักสุดๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่น่ะกำลังแซ่บนี่แช่ตู้เย็นกินนี่สุดๆเลยจ้ะนี่เขาเอิ้นว่านมผึ้งนี่ตัวอ่อนๆนี่นมผึ้งกิน
สวยๆแบบนี้
นุ่ม นุ่มจ้ะพี่น้องนุ่มหอม แซ่บ โอ้ย ขาวจั๊วะเลยจ้า มื้อนี้งามคัก หมดหรือยังเนาะพราน
ยังนี่น้ำดีรังนี่ตัวตัวอ่อน
โอ้ ว้าว
ตัวอ่อนแตกหน่อยนึง
โอ้ พี่น้อง
แต่ว่าน้ำนี่มูบักใหญ่เลย
เกสรก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะช่วงนี้
ช่วงนี้เกสรนี่
เกสรบ่ค่อยหลายเด้อ หลังนี้เกสรหลายจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เต็มเลย เขาสิมีความหอมแรงเด้อ แล้วแต่ดอกไม้เนาะ
สวยๆ
ว้าว
นี่แหละครับผลงานวันนี้ก็โอเคอยู่ถือว่าผ่านอยู่ครับนับดูด้วยกี่รัง
นับนับนับเอานับเบิ่งพานับเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าผ่านนี่เลยห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้วันนี้
สิบสามหัง
สิบสามรัง
สิบสามลังจ้ะพี่น้องไปเช้ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่พานรายงานด้วย
นี่สวย วันที่ยี่สิบเท่าไหร่
<laughs> ยี่
วัน วันวันพฤหัส
วันพฤหัสเนาะ ยี่สิบเอ็ดมั้ง มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
แม่ จำได้แต่วันพฤหัส
อ่า
สวยๆ
ลูกชายใส่ชุดลูกเสือแม่นบ่ โอเค เอากระชิดๆเนี่ย อ่า ประมาณนี้แหละจ้าผลงานวันนี้
ใครสนใจสอบถามได้ชี้เป้าได้ครับอยากได้รังไหนเลือกได้ครับ
ทักมาเลยเด้อจ้า
ราคาเดี๋ยวค่อยคุยกันครับว่าแต่ชอบพานกจัดให้
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ
เออ สวยสวย